ใช
กินแล้วสบายเลย
่ ก็ตะโกกก็แก๊กก็แก๊กใช่ไหมแต่คราวนี้มันไม่ได้คิดอย่างเรามันไปอย่างอีกอย่างอะ
เออ
มันจะ
ลูกแกคิดแต่มา
คิดว่าจะทำอย่างเดียวอะชิบเผงอะ
เอาแต่ม้ามีม้านี่แพงนะ
ม้าสองเพแม่สองตัวนู่น
แพงนะ
มันก็ต้องมี
สองตัวนะนะมึงไม่ใช่ตัวเดียว
เลี้ยงก็แพง
เออ
ขายก็แพงถ้ามีม้า
เออ มันมีม้าสองตัว
อืม คนเขาชอบไม่เหมือนกัน
แต่มัน ไม่ใช่มันชอบมันเป็นคนไงครูฝึกเลยนะเหมือนอย่างครูฝึกม้าเนี่ยมันฝึกให้ลูกมันขี่นะ
อ่า อ่า พูดถึงว่า ฝึกนี่คนนักเรียนมาเนี่ยชั่วโมงแพงล่ะ
แพงถ้าจ้างมันน่ะแพงแต่คราวนี้ว่า
อ่า อ่า
มันฝึกนี่มันเอาไว้ให้กับตัวลูกมัน
Sopla.
อ่า
ม้ามันตัวนึงม้าเออม้าลูกมันตัวนึง
แพงอยู่ อืม
มันชอบออกมันมันชอบออกทีวีเอออกเอเอทีวีพี่ <laughs> มันมาเป็นแถวเลย
เออ เออเออ
ให้ดูเพลินดีนะไก่มันสวย
หนูยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยเนี่ยนะพี่
ไก่มันสวย
ยังไม่มีเวลาเลย
ไก่มันสวย ดูเพลินเลยมันเชื่องว่ะ
ลองลองลองเนี่ยเดี๋ยวค่อยแบ่งกันสองคนเนี่ย
อืม
พอเลยผักอ่ะมีผักซองนึงก็โอ้แบ่งกันไป
เออ เออ เออ
มีไอ้นี้ไอ้ไอ้ใบโหระพากับกะเพรา
เพาะไว้แล้วอยู่ข้างหลังข้างหลังบ้านเอง
เออโอเค
มันยังเย็นอยู่ไง
ฉันฉันฉันหวานนะเฮ้ย
กลางคืนมันยังฟอสอยู่เลย เนี่ย
Hvor mange er det, kan du se, hvor mange?
เฮ้ย เราหวาน ไอ้ไอ้
Hvor mange
ผักชีหวานแล้วผักชีนะหวานแล้ว
นั้นขึ้นแล้ว ของฉันขึ้นแล้ว
ผักชีอะ
En.
เออ
Hvor mange?
แล้วหวานตั้งแต่พศไหนวะ
เนี่ย พี่ พี่มันบอก
En.
มันมันบอก
To.
กูหวานเนี่ยไม่ถึงเดือนนี้
Tre. Fire. Hvor er
ขึ้นแล้ว
เนี่ยยังหวานแล้วยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยหวานอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
den anden fem? Der er kun fire. Er det der inde?
เพราะว่าไอ้นี่ไงเราไปเห็นไอ้ไอ้ไอ้ขุยมะพร้าว
Så. Er det så er det? Du må lige se. Er det inde?
เราก็
Er det fire sider?
ไปลองซื้อสองอัน
Åh, der er kun fire.
เขาบอกให้เอาน้ำใส่สามลิตรกูก็กลัวมันจะล้นใช่ไหม
Ej, hvor er det
ค่อยๆหยอดไปอุ้ยมันพองขึ้นมา
sort, det var.
อ๋อเหรอ
Den er meget stor.
เออ
ไปซื้อที่ไหนมาวะไอ้ไอ้ร้านขายดอกไม้เหรออ๋ออ๋อ
ไป แผนดีไม่แผนดีมันจะมาขายแบบแก๊กไงมันว่าไอ้ถึงเวลาประชุมเสร็จอะไรไปเอาของมานะไปเจอแค่นั้นแหละ
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
มันไปดูอีกทีมันไม่มีแล้ว
เหรอเออ
โอ้ย